อุ้ยคืออยากกินยำเถอะวะ หาเชฟมาให้เราเฮ็ดให้กินก่อนนะ ไปกวาด เชฟมาเชฟมา เชฟมา
เอ้ย
เฮ็ดยำปัดค่อยกินแน่
จะเป็นหยาเป็นซาก เอาของมา
ลุงม้าป้าเมย์ Channel
เอา
มา มาพี่น้องมือนี่ เซมาพาแดก สิบาเฮ็ดยำ อีแม่บนมันขี้ไม่กวดบอกให้ค่อยเฮ็ดยำให้มันกินนี่แล้วค่อยสิเฮ็ดยำมันสุกิน ของบ่มีหยัง กระเทียมมะพริกมะเขือเทศหัวหอมใหญ่ต้นหอม ลูกชิ้น วุ้นเส้น ขึ้นช่าย เล็บมือนางลวกแล้วเด้อจ้ะนี่ลวกหมดแล้วนี่ มา ดับแรกมะพริก กระเทียม ตำให้มันละเอียด อยากกินหยังยากแต่น้ำข่อยพี่น้อง เห็นเป็นแม่มดซื่อๆถ้าบ่แม่นแม่มดติดซากข่อย จะย้ำไหนแม่มดสิติดโควิดตาย คนละเปิดละอิ่มคนละเบื่อละนาย เนี่ยตำแล้วแล้ว แล้วที่สอนวิธีเฮ็ดเด้อ ตั้งใจเบิ่งแล้วก็ตั้งใจฟัง เพราะว่าสูตรนี่หั่น ถ้าคนบ่เคยอยู่ร้านอาหาร บ่ฮู้ เครื่องปรุงมันอาจสิบ่หลาย แต่มันแอบแฝงไปด้วยความอร่อย จากตำบักพริกแล้ว บักนาวใส่ลงไปบักนาวเป็นหน่วยเลยจ้ะนี่คั้นน้ำแล้ว น้ำตาลใส่ลงไป บ่ต้องย่านหวาน เคล็ดลับ เฮ็ดยำใส่เกลือ แซ่บนัว <coughs> น้ำกระเทียมดอง <coughs> น้ำปลา ผงชูรส ที่เฮ็ดจั่งซี้บ่แม่นหยัง ให้น้ำตาลกับเกลือกับผงชูรสมันละลาย นี่ล่ะเคล็ดลับ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่ง ซอสพริก เดี๋ยวเจ้าก็สิฮู้ว่าใส่ย้อนอิหยัง เป็นหยังคือใส่ <coughs> จะเห็นความแตกต่างบ่นี่ เนี่ย เป็นตากินบ่ จะให้ได้น้ำยำเสร็จแล้ว มะเขือเทศลงไป หอมใหญ่ ต้นหอม ขึ้นฉ่าย คลุกเคล้าให้เข้ากัน หลังจากนั้นใส่เครื่อง ป๊าด สิ้น คลุกเคล้าให้เข้ากัน ซิมจ้ะบัดทีนี้ แซ่บ เทใส่ถาด ให้สมกับมันอยาก ถ้ามันกินบ่เบิด มนุษย์คือข้อยสิฆ่าแม่มดให้หมู่เจ้าเบิ่ง นี่ อีแม่มด แล้วๆ มาเอา เป็นลูกเป็นเต้าเป็นผัวมึงกิน ไป ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยจ้ะ ขออีหลีจ้ะ กดติดตามให้ด้วยจ้ะ เมื่อยจ้ะ เบิ่งเหื่อ เหื่อ ไปก็เด้อจ้ะ บาย